ครับผมซ่อมมอไซค์สไตล์ช่างบ้านนอกก็สวัสดีเพื่อนๆ FC ทั่วโลกเหมือนเดิมเหมือนเช่นเคยนะครับ เอาวันนี้ผมอยู่กับรถพ่วงข้าง3ล้อนะครับ ก็ วันนี้จะทำ คลิปเกี่ยวกับแนะนำการเปลี่ยนยางนะครับ มันจะมีเหตุผลหลายๆเหตุผลนะครับว่าทำไมนะครับเวลาเปลี่ยนยางนอก นะครับเขาถึงให้เปลี่ยนยางในเสมอนะครับเพื่อนๆ ผมอยากให้ดูคลิปนี้นะครับเป็นตัวอย่างเอาไปเป็นแนวทางนะครับเพื่อนๆว่าเหตุผลทำไมนะครับ ถึงแนะนำนะครับ ถึงแนะนำและก็ในทางทฤษฎีและก็ทางปฏิบัติเขาถึงให้เปลี่ยนยางนอกกับยางในพร้อมๆกันทุกครั้งนะครับเพื่อนๆ ครับเพื่อนๆครับก็ นะครับหลังจากที่ รถผ่านการใช้งานมายาวนานนะครับ นี่นะครับไม่ว่าจะเป็นยางหน้ายางหลังนะครับ เมื่อผ่านการใช้งานมานะครับยางโดนทั้งความร้อน แรงเสียดทานแรงกระแทก นะครับเพื่อนๆ มีการใช้งานมีการเบรกการออกตัวล้อฟรีนะครับก็เลยทำให้ดอกยางสึก หมด สึกหรอหมดสภาพตามอายุการใช้งานนะครับ ดังนั้นเราก็ต้องมีการนะครับเปลี่ยนยาง นะครับแต่ทีนี้ในการเปลี่ยนยางนะครับทำไม ถึง แนะนำให้เปลี่ยนยางนอกกับยางในพร้อมกันนะครับเพื่อนๆ นะครับมันมีเหตุผล นะครับดังนี้นะครับเพื่อนๆ
ครับเพื่อนๆก่อนที่เราจะไปดูเหตุผล ว่าทำไมถึงต้องเปลี่ยนยางนอกกับยางในพร้อมกัน ก่อนอื่นเรามาดูพิกัดความสึกหรอของดอกยางกันก่อนนะครับว่าดอกยางสึกหรอเพียง ถึงระดับไหนถึงจะพอดีที่จะต้องทำการเปลี่ยนยางนอกนะครับ
เมื่อยางนะครับเริ่มหมด นะครับเมื่อยางเริ่มหมดสภาพนะครับก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับพอดีที่จะเปลี่ยนยางแล้วแหละนะครับดอกยางหมดประมาณนี้นะครับพอดีเปลี่ยนเลย นะครับเพื่อนๆถ้า สึกกว่านี้ นะครับสึกกว่านี้มันอันตรายนะครับ สึกกว่านี้อันตรายนะครับให้เห็นลายดอกนิดนึงเนี่ย พอดีเปลี่ยนเลยนะครับจริงๆแล้วการเปลี่ยนยางนะครับก็จะมี เขาจะมีสัญลักษณ์อยู่บริเวณแก้มยางเนี่ยนะครับ สัญลักษณ์อยู่บนแก้มยางนะครับ ตรงนี้ชี้ไปที่หน้ายางนะครับ หน้ายางเขาก็จะมีตาตุ่มอยู่นะครับพอใช้มาถึงตาตุ่มนะครับ เนี่ยตรงนี้นะครับ เห็นไหมตรงนี้จะไม่มีดอกยางแล้วนะครับมันจะเรียบไปเลยนะครับตรงนี้ก็คือใช้ถึงตาตุ่มตรงนี้นะครับ ก็คือเปลี่ยนยางได้เลยนะครับเพื่อนๆนะครับอันนี้ ลักษณะการ เติมลมยางที่ปกตินะครับเพื่อนๆยางค่อนข้างจะกินเต็มหน้านะครับเพื่อนๆนะครับ นี่นะครับเอาให้ดูยางใหม่นะครับเพื่อนๆตรงนี้ยางใหม่นะครับ ตรงนี้จะเป็นหัวศรนะครับหัวศร นะครับชี้มาที่หน้ายางนะครับเพื่อนๆชี้มาที่หน้ายางเนี่ยเพื่อนๆจะเห็น ตาตุ่มอยู่ตรงกลางยางตรงเนี่ยตรงในร่องนะครับ เวลาเราใช้งานนะครับใช้ยางไปนะครับเมื่อไหร่ที่สึกหรอ มาถึงจุดนี้นะครับจุดที่เขาทำสันนูนไว้นะครับ ก็ให้เปลี่ยนยางได้เลยนะครับเพื่อนๆนะครับ อันนี้ยังไม่รวมว่าถ้ายางแตกแก้มยางมีแผลฉีกขาดอันนี้ก็เปลี่ยนก่อนอายุการใช้งานได้นะครับเพื่อนๆนะครับ ครับผมเพื่อนๆครับทีนี้เรามาดูนะครับว่า ทำไมมีเหตุผลอะไรถึงต้องเปลี่ยนยางนอกกับยางในคู่กันเสมอนะครับเพื่อนๆเอามันมี คำแนะนำเล็กๆน้อยๆมาฝากนะครับเพื่อนๆ ครับผมเพื่อนๆครับอันนี้ก็เป็นยางที่ถอดออกมาจากรถพ่วงข้าง3ล้อคันนี้แหละนะครับ เมื่อดอกยางสึกหรอนะครับก็ต้องมีการเปลี่ยนตามอายุการใช้งานนะครับนี่สึกหรอดูจากตรงนี้นะครับ เห็นไหมถ้าดูดีๆนะครับตรงนี้ นะครับจะเป็นสันนูนนะครับสันนูนที่ก็ทำมาร์กไว้ว่า เมื่อยางสึกมาถึงตรงนี้นะครับให้เปลี่ยนยางได้เลยนะครับแต่ทีนี้มีเหตุผลว่าทำไมนะครับทุกครั้งที่เปลี่ยนยางนอก ถึงแนะนำให้เปลี่ยนยางในนะครับเพื่อนๆผมอยากให้เพื่อนๆสังเกตดูยางในรอบๆนะครับ โดยรอบเลยนะครับเพื่อนๆเพื่อนๆจะสังเกตเห็นอะไรได้บ้าง นะครับ เพื่อนๆสังเกตเห็นอะไรบ้าง ถ้าเพื่อนๆดูไม่ออกนะครับเพื่อนๆผมจะ แนะนำนะครับแนะนำนิดนึงนะครับ เพื่อนๆจะสังเกตเห็นจากรอยตรงนี้ นะครับรอยที่เป็นขีดๆเส้นๆอันนี้เกิดจากเวลาเราขี่รถลมยางอ่อน นะครับเวลาเราขับรถลมยางอ่อนทีนี้ยางนอกยางในมันก็จะเลื่อนมันก็จะเบียดกันบีบกัน นะครับเกิดการเสียดสีนะครับ ช่วงที่ เกิดการเสียดสีเป็นรอยอย่างนี้นะครับจุดนี้นะครับ ถ้ารั่วปะจะไม่ค่อยอยู่นะครับเพราะว่าถ้าเราขัดปั๊บ ยางตรงนี้บางอยู่แล้วถ้าขัดยิ่งบางนะครับถ้าขัดเส้นออกไม่หมดมันจะรั่วไปตามเส้น นะครับลมจะรั่วออกตามเส้นอันนี้ปะไม่ค่อยอยู่แน่นอนนะครับเพื่อนๆนะครับอันนี้ก็คือสาเหตุของยางกัดนะครับยางนอกกัดยางในสาเหตุเกิดมาจากขับขี่รถลมยางอ่อนนะครับเพื่อนๆนะครับขับขี่รถลมยางอ่อน นะครับทีนี้นะครับอีกเหตุผลหนึ่ง นะครับเพื่อนๆจะสังเกตเห็นการแตกลายงาถูกต้องไหม นะครับอันนี้การแตกลายงานะครับ การแตกลายงาอันเนื่องมาจากอายุการใช้งานของยางโดนความร้อน นะครับเพื่อนๆโดนความร้อนนะครับ ก็จะมีร่องรอยของการแตกลายงานะครับเพื่อนๆเห็นไหมแตกลายงาบวกกับรอยกัด นะครับ รอยยางนอกกัดยางในนะครับมาบวกผสมผสานกันเข้าไปนะครับ รวมไปถึง นะครับเพื่อนๆเนี่ยรอยซี่นะครับ รอยซี่ทิ่มแทงนะครับเพื่อนๆณตรงจุดนี้อาจจะบวมก็ได้นะครับเพื่อนๆ นะครับนี่แหละนะครับเป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่ นะครับแนะนำให้เปลี่ยนยางนอกกับยางในพร้อมๆกันเพื่อ นะครับเปลี่ยนไปแล้วรอบเดียวให้จบนะครับไม่ใช่ว่า เปลี่ยนวันนี้เปลี่ยนยางในไปอีก 2-3 วันมา ยางนอกรั่ว นะครับอันนั้นก็ไม่เอานะครับเพื่อนๆนะครับ บางครั้งบางทีเนี่ยยางรถอาจจะเป็นแผลมาแบบนี้นะครับ อาจจะเป็นแผลมาแบบนี้ นะครับ บางทีแผลลักษณะแบบนี้ยังไม่รั่วนะครับเพื่อนๆยังไม่รั่วครับแต่ว่าเราเปลี่ยนยางในเปลี่ยนยางนอกเข้าไปใหม่ นะครับ พอเราเปลี่ยนยางนอกไปใหม่นะครับเติมลมเข้าไปแผลตรงนี้อาจจะขยายตัวออกนะครับเพื่อนๆอาจจะทำให้รั่วนะครับ หรือ รถบางคันขับมาดีๆก็จะมาเปลี่ยนยางนอกนี่แหละ นะครับขับมาดีๆ ไอ้ยางในอ่ะยางในกับยางนอกมันเปื่อยละลายติดกันอยู่แล้วนะครับ เพื่อนๆหลายท่านอาจจะรู้ไปหลายท่านอาจจะยังไม่รู้นะครับ ยางนอกกับยางในเปื่อยละลายติดกันนะครับทีนี้ ตอนเรามางัดยางออกทีนี้เราดึงยางออกเนี้ยจุดที่เขาละลายติดกันนะครับ จุดที่เขาละลายติดกันยางนอกกับยางในละลายติดกันเวลาเราไปดึงออกจะเกิดการฉีกขาด นะครับอันนี้ก็รั่วได้เหมือนกันนะครับเพื่อนๆ นะครับถ้ากรณีแบบนี้อย่าไปโทษช่างเขานะครับเพื่อนๆเพราะว่ายางนอกกับยางในเรามันเปื่อยติดกัน ถ้าเราไม่แยกยางนอกกับยางในออกจากกันเราก็ไม่สามารถเปลี่ยนยางนอกได้นะครับเพื่อนๆเวลาดึงออกมันจะติดกันมันจะขาดนะครับเพื่อนๆนะครับนี่มีรอยเบียดรอย แบบว่าใช้งานมายาวนานเลยทีเดียวนะครับสำหรับยางเส้นนี้นะครับ เนี่ยรอยยางพันวงล้อนะครับยางพันยางรองหัวซี่นะครับเพื่อนๆ ตรงนี้นะครับเป็นรอยทับกันมานานเลยนะครับ นี่นะครับเขาเรียกว่ายางเสื่อมสภาพตามอายุการใช้งานแนะนำให้เปลี่ยนพร้อมกันทั้งนอกทั้งใน นะครับ ครับผมเพื่อนๆครับนั่นก็เป็นคำแนะนำสำหรับ การเปลี่ยนยางนะครับเมื่อไหร่นะครับเมื่อไหร่ก็ตามที่เราทำการเปลี่ยนยางนอกนะครับแนะนำให้เปลี่ยนยางในพร้อมกันเสมอ นะครับยกเว้นกรณีเพิ่งเปลี่ยนยางในมานะครับถ้าเพิ่งเปลี่ยนยางในมาก็เปลี่ยนแค่ยางนอก ก็ได้นะครับเพื่อนๆนะครับสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวผมแถมให้อีกนิดนึงปัญหาล้อของพ่วงข้างที่ลูกปืนแตกบ่อยๆนะครับเพื่อนๆ ครับเพื่อนๆครับ เมื่อพูดถึงลูกปืนล้อ ของรถพ่วงข้างนะครับ ที่มีปัญหาแตกบ่อยๆนะครับ เนื่องจากมีอาการโยนตัวนะครับ ผมแนะนำนะครับ ถ้า รถคันไหนใช้เป็นดุมล้อหน้านะครับ ใช้ดุมตรงนี้เป็นดุมล้อหน้านะครับ แนะนำให้ยัดลูกปืนเข้าไป3ตลับเลยนะครับเพื่อนๆใส่ลูกปืนให้ได้3ตลับนะครับ เพราะรถคันนี้แต่ก่อนอาทิตย์เดียวแตกอาทิตย์เดียวแตกนะครับเพื่อนๆว่าดุมตัวนี้เป็นดุมของคาวาซากินะครับ ดุมคาวาซากิทีนี้ปัญหามันเกิดขึ้นตรงที่ว่าหาลูกปืนใส่ยากเขาก็เลยมีการดัดแปลงลูกปืนมาให้เป็นลูกปืน เบอร์ไหนจำไม่ได้6202หรือเปล่านะครับ ขอบนอกใหญ่แต่ขอบในเล็กนะครับเพื่อนๆนะครับ ทีนี้แตกบ่อยหาลูกปืนใส่ยากผมก็เลยจัดการใส่ลูกปืนเข้าไปเป็น3ตลับนะครับ จนถึงบัดนี้นะครับยังไม่แตกอีกเลยนะครับ ยังไม่มีปัญหาลูกปืนแตกนะครับเพื่อนๆนะครับ ถ้าเป็นไปได้ลูกปืนของรถพ่วงข้างพยายามใส่ให้ได้3ตลับนะครับเพื่อนๆ อันนี้ผมทำการแก้ไขให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ผ่านมาหลายปีแล้วยังไม่มีปัญหาลูกปืนแตกนะครับ เอานะครับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยแล้วก็ฝากอีก นะครับหนึ่งช่องนะครับหัดทำเกษตรยามว่างก็เป็น YouTube ช่องที่2ของผมเองนะครับเพื่อนๆคลิปนี้จบไว้เพียงเท่านี้ก็สวัสดีเพื่อนๆ FC ทั่วโลกเหมือนเดิมเหมือนเช่นเคยครับสวัสดีครับ